สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ นิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับของวันที่ 10 มกราคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงๆๆนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขตามนี้นะครับเพื่อนท่านใดชนชอบก็จัดไปนะครับ แล้วก็มาชมกันเลยนะ วันนี้สำหรับหุ้นนี่คืออีรอบแรกก็ 9:30 นนะครับผลปรากฏว่าเข้านะครับ2552นะขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยส่วนสายรูดแต่ไม่ต้องห่วงได้อยู่แล้วล่ะประมาณนี้สายรูดนะครับประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับขอให้เฮงๆอีกนะรอบบ่ายนะครับ มีอะไรบ้างรอบบ่ายเราก็มาดูกันนะครับ012นะครับ012เน้นที่0กับ1นะครับเอา1ก่อน1551 1661 1771 1881 1991นะครับ แล้วก็0 0770 0880 0990 0660นะครับประมาณนี้นะส่วนวิ่งวิ่งกับรูดนะครับ วิ่งกับรูดเน้นรูดนะครับประมาณนี้0กับ1นะครับประมาณนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ นิเคอิบ่ายนะครับ นิเคอิบ่าย0กับ1นะครับ รูดนี่จะได้กินนะ รูดจะได้กิน ส่วนเจาะเนี่ยมักพลาดนะครับบอกไว้ก่อนนะเจาะไม่แม่นประมาณนี้รูดก็สบายสบายประมาณนี้ นะครับจดไป ชนชอบค่อยจัดนะครับ0 1นะครับส่วน2คือตัวลองพิจารณาดูนะประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับสำหรับ วันนี้นะเราบ่ายนะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับกดถูกใจแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ